สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's 3 นะครับ เพิ่งถอยมาสดๆเลย มาดูกัน เห็นหน้าพี่หมีแล้วแบบ ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลย โอ้ย แม่เจ้า ใครไม่ดูเต็มจอนะแช่งให้เป็นตากุ้งยิงเลยนะ โอ้โห อยู่ไหน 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 บอกตามตรงนะคือแบบตอนนี้ขนลุกแล้วอะ โอ้โห แล้วห้องโคตรมืดอะ อ๋อโห มีช่องแอร์ด้วย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลย ไม่ค่อยอยากจะเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ อย่านะ อย่า อย่า อย่านะ ขอร้อง ขอร้อง บอกตามตรงว่ากลัวมากเลยตอนนี้เนี่ยโคตรกลัวเลย โอ้โห แม่ง แล้วจะ สู้กับมันยังไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย จะไม่ไหวแล้วนะ ปิดประตูอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลย โอ้ย จะไม่ไหวแล้วนะ นี่อะไรเนี่ย ไอหมาป่าเหรอ โห ภาคนี้ต้องยอมรับว่าแม่งโคตรน่ากลัว ปกติเปิดจอมันไม่ใช่อย่างเงี้ยแล้วอะ ไม่เอาแล้ว พักหายใจก่อน โอ้โห ผ่าน เป็นไปได้ โห คืนแรกไม่มีอะไร ผ่านแล้ว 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 คืนแรกแล้ว เอา อุ๊ อะไรมาเนี่ย อ๋อ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เดินได้ด้วย พี่เป็ดกับพี่ต่าย นี่ อ๋อ follow me ให้ตามมันไป มันไป โอ้ย เอ้า เออเลอไปไม่ได้ อ้า อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ เสียงคืนที่สองมึงนี่น่าตกใจมากเลย บอกเลยว่ากลัวจริง
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
โอ้กู ไม่โอเคเลย
First of all, we found some vintage audio train cassettes.
เฮ้แมนโอเคกูไม่โอเคเลยบอกเลยนะ
Dude, these are like prehistoric. I think they were like
ปิดไอ้รำคาญ จะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
Hi.
ชิปเป่งละ เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหม โอ้โหย อย่า ขอรอห้อง ตีฝ่าแล้ว หายไปแล้ว มันหายไปแล้ว อ้า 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 อ้า
Hi.
โอ้โห จ้องกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เอาพี่ตัวเธอ ไอ้กูผ่านไปเถอะคืนเนี้ยจริงๆนะ กูไม่อยากรับสายตามึงเลยอ่ะ มองกูอยู่ด้วยอ่ะ วันตีห้าสักทีดิ อย่านะ ฟิตเตอร์ แก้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 เร็ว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  โอ้ยเป็นแล้ว โอ้ อย่า อุ้ยมึงเดินมึงเดินมึงเดินไปไหน
Hello.
มึงเดินไปไหน มึงอย่ามึงอย่า มึงอย่ามึงอย่าเข้ามานะจะ6 โมงเช้าแล้วมึงใจเย็นๆเลย ช่วยใจเย็นนิดนึงเลย ห้าม ห้ามเข้ามา อย่านะ กูไม่กล้าเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วอ่ะมึงอ่ะ โอ้ ให้กูบ้าไปเถอะ โอ้ย หายใจ ไม่ทั่วท้องเลย แม่ง เลยก็ โอ้โหมึงส่องอย่างนี้ กูจะเป็นลม อ้าว โห6 โมงพอดี โอ้กูจะเป็นลม เริ่มอยากจะปิดเกมมากเลย เอาพี่เป็ดเอาไม่ใช่ดีกว่าพี่ต่ายเอาพี่ต่ายเดินพี่ต่ายไปไหน พี่ต่ายไปไหนเอา follow me กะ ตามไปมึงก็ฆ่ากูอีกอะ ใส่ไม่ดี มึงเอาโหพี่หมีกระจายเลย ฆ่ากูอีกแล้ว กูว่าตานี้ไม่ได้เจอพี่ต่ายแน่เลย คืนที่3นะ โอ้ย โอ้ย ทำใจดีๆทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
้ มาสักที สิ เร็ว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  ไม่อยากฟังแล้วหาก่อน เฮ้ย ไม่ใช่นะ โอ้โห
Hi.
ไม่ยุ่งแล้ว ในส่วนของตรงนี้เราจะไม่ยุ่ง นี่ตัวอะไร ยาอุ๊บ โอเค เร็วซ่อมแซมซ่อมแซมก่อนเร็ว โอเคเสร็จซ่อมแซมเสร็จไหมเนี่ยเสร็จ ได้ยินเสียงเหมือน มีใครมาเคาะอะไรเลย โอ้โห
Hello.
โอ้ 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 โอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ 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 มึงอย่าลองกูอย่างนี้ดิ อย่านะ กูไม่เล่นแม่งเร็ว <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อยากติดตามผลงานก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ